ครับ ถ้าพูดถึงหม้อหุงข้าวไฟฟ้าก็คงเป็นเครื่องใช้ในครัว ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ เพราะเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนที่อำนวยความสะดวกในการหุงข้าวให้กับทุกๆบ้าน แต่ทราบไหมครับว่าหากวันใดวันหนึ่งหม้อหุงข้าวในบ้านของท่านเกิดเสียขึ้นมาแล้วยังไม่มีเวลาไปซ่อม แต่จำเป็นที่จะต้องหุงข้าว เรามีวิธีการอื่นหรือไม่ที่จะหุงข้าวให้ออกมาได้ใกล้เคียงกับการหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้า ไปชมกันครับ
ครับเราก็มาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้าง อันดับแรกนะครับก็เป็นหม้อนะครับสำหรับผมเลือกใช้หม้อไฟฟ้านะครับ แต่ใครจะใช้หม้อ ธรรมดาแล้ววางบนแก๊สหรือเตาไฟก็ได้นะครับ ส่วนอันที่สองนะครับก็คือชามสแตนเลสเอาไว้ใส่ข้าวนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเราก็ใส่ข้าวลงไปนะครับในถ้วยสแตนเลส โดย กะปริมาณ1 ใน 4 ของถ้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เวลาหุงสุกแล้วข้าวมันฟูและล้นออกนอกถ้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำครับ แล้วก็ ทำความสะอาดข้าวนะครับ โดยที่เรียกว่าการซาวข้าวนั่นเองนะครับ ซาวอย่างละเมียดละไมนะครับ เราไม่รีบ เสร็จแล้วน้ำซาวข้าวนะครับ ก็มีประโยชน์นะครับ เอา มารดน้ำต้นไม้ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเติมน้ำลงไป โดยให้สังเกต การเติมน้ำก็เหมือนกับการหุงข้าวโดยใช้หม้อหุงข้าวนะครับ โดยให้ความสูงของข้าวเนี่ย เท่ากับความสูงของน้ำที่เลยจากข้าวออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำในหม้อต้มนะครับ โดยที่น้ำในหม้อต้มเนี่ย ไม่ควรสูงเกินครึ่งหนึ่งของภาชนะด้านในนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าน้ำสูงมากเนี่ยเวลาน้ำเดือดจะกระเด็นเข้าไปใน ชามของเราแล้วก็จะทำให้ปริมาณน้ำมันเยอะเกิน แล้วก็ทำให้ข้าวแฉะได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝาหม้อแล้วก็ทำการเปิดไฟนะครับ เปิดสวิตช์ไฟ ขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือ เราก็ต้องรอนะครับ รอประมาณ 25 นาทีโดยประมาณ สังเกตนะครับ ข้าวก็จะเดือดเดือดแล้วก็จะเริ่มฟู ฟูขึ้นมาจนเต็มถ้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดไฟนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้อีกประมาณ 5 นาทีครับ เพื่อให้ข้าวเนี่ย ระเหยน้ำออกมาแล้วก็ไม่แฉะนะครับ นี่ฮะเราก็จะได้เป็นข้าวสวยร้อนๆนะครับ น่าทานไหมล่ะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการข้าวที่แฉะกว่านี้หรือสวยกว่านี้นะครับ ก็ให้ทำการลดปริมาณน้ำหรือเพิ่มปริมาณน้ำนะครับ ใน ถ้วยที่ใส่ข้าวนะครับ ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ เราก็จะได้ข้าวที่ตามที่ เราชอบนะครับ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่ไงครับ สวยไหม สวยเหมือนกับข้าวที่หุงจากหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเลยครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านที่รับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Wee am i ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมคลิป ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปหน้า สวัสดีครับ